สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาอยู่กับ Canon นะครับผมตัวนี้จะเป็น Canon นะครับอ่า เอ็ม พี สองแปดเจ็ด นะฮะลูกค้านะครับแจ้งมาว่าใช้งานไม่ได้นะครับผมก่อนอื่นเราก็ต้องเช็คเครื่องก่อนนะครับ ว่าเครื่องมันอาการเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราจะเสียบปลั๊กก่อนเลยนะครับผม เสียบปลั๊กนะครับผม จากนั้นยกเครื่องตัวนี้ขึ้นนะครับผมนะฮะแล้วก็ ปิดเซ็นเซอร์มันนะครับเพราะเราจะดูตอนปริ้นนะฮะ ปิดเซ็นเซอร์นะฮะ ยัดลงไปในรูนี้นะครับผม จากนั้นเปิดเครื่องนะครับผม กระดาษใส่นะฮะ เดี๋ยวเราจะสั่ง test หัวพิมพ์ก่อนนะครับผมโดยกดปุ่มเครื่องมือ เนี่ยฮะ กดปุ่มเครื่องมือตรงนี้ให้เป็นรูปตัว A นะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะ อ่าแล้วก็กดปุ่มถ่ายเอกสารสีดำนะครับผมหนึ่งทีนะครับ เดี๋ยวดูเครื่องจะ test หัวพิมพ์ออกมานะครับผม ก่อนที่เราจะ test หรือแกะเครื่องนะครับเบื้องต้นเราก็ต้อง test หัวพิมพ์ออกมาก่อนหรือดูเครื่องว่าเครื่องทำงานปกติไหมนะครับไม่มีอาการ error อะไรนะครับผม เครื่องปริ้นพวกนี้นะครับอย่างน้อยๆอาทิตย์หนึ่งต้องใช้งานสักครั้งนะฮะ ไม่งั้นหัวพิมพ์มันจะตันนะครับผม หลังจาก test หัวพิมพ์ออกมาแล้วนะครับผม หัวสีดำนะครับแตกเห็นไหมครับผมหัวสีดำแตก หัวสีไม่ออกนะครับคือสีน้ำเงินที่หายไปนะครับผม เบื้องต้นเดี๋ยวเราจะถอดหัวพิมพ์ออกมา ทำความสะอาดนะครับหรือออกมาเช็คก่อนนะครับปิดเครื่องนะครับผม ปิดเครื่องเสร็จแล้ว พอเครื่องดับแล้วนะครับผม ขยับตลับออกมานะครับแต่มันดึงมาไม่ได้นะมันติดเดือยนะครับผมเดือยตัวนี้นะ เนี่ยเดือยขาวๆตัวนี้เนี่ยเนี่ยมองเห็นอยู่มั้งเนี่ย นะครับเอาไขควงผลักเข้าไปนะครับผมแล้วก็ นี่ครับขยับออกมานะครับผม ขั้นตอนนี้นะครับเนี่ยขั้นตอนถอดพวกสายพวกเนี้ยหรือขั้นตอนไหนก็ช่างที่เราต้องต้องทำการถอดอุปกรณ์เนี่ย ถ้าเพื่อนสมาชิกอะไม่ไม่ไม่แน่ใจนะครับว่าเราจะใส่ถูกหรือเปล่าเราก็ถ่ายรูปไว้นะ ไอตัวนี้ถามว่าร้านค้าเขาปิดมาทำไมนะครับที่ปิดไว้ก็เพื่อป้องกันนะครับเวลาใช้งานเนี่ยไม่ให้สายตัวนี้มันเด้งขึ้นนะครับผมแค่นั้นเองนะฮะไม่ไม่มีผลอะไรนะ เราก็ปิดไว้คืนนะครับผม เดี๋ยวถอดหัวพิมพ์ออกมาดูก่อนนะครับผม นี่นะ พอถอดหัวพิมพ์ออกมานะครับผมเราก็มาดูนะครับผมว่า หัวสกปรกไหมนะครับผมตัวนี้ตัวตัวชิปมันนะครับถ้าสกปรกก็ทิชชู่เช็ดนะครับผมแล้วก็มาดู ในเรื่องของหัวพิมพ์นะ นะครับผมเราก็ซับดูนะครับผม สีน้ำเงินมันออกเห็นไหมครับแต่เมื่อกี้ปริ้นไม่ออกนะฮะแล้วก็สีดำหัวที่แตกนะ นะครับผม สำหรับเพื่อนสมาชิกนะครับผมที่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะที่ไม่มีเครื่องล้างหัวพิมพ์หรือนะครับผมก็ให้ใช้อ่าตัว น้ำอุ่นนะครับผม แช่หัวนะครับผม น้ำอุ่นนะ แต่ถ้าใครมีน้ำยาล้างหัวพิมพ์ก็ใช้น้ำยาล้างหัวพิมพ์ตัวนี้สามารถสั่งที่ร้านได้นะครับผม แต่ใครไม่มีน้ำยาล้างหัวพิมพ์ก็ใช้น้ำอุ่นนะครับเทใส่ภาชนะนะครับผม นิดนึงนะฮะ แล้วก็เอาหัวพิมพ์แช่ไว้นะครับผมแช่ให้มันท่วมตรงเนี่ยใต้หัวพิมพ์นะครับผม เนี่ยผมจะแช่ทิ้งไว้นะ นะครับถ้าของเพื่อนๆสมาชิกใช้อยู่ที่บ้านนะครับเป็นน้ำอุ่นก็แช่ไว้สักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งนะครับผม อันนี้ผมก็จะแช่ทิ้งไว้สักสิบนาทีนะครับผมเป็นน้ำยานะเพื่อที่จะให้น้ำยานะครับมันเข้าไปกัดสิ่งสกปรกภายในตัวหัวพิมพ์นะครับผม หลังจากนั้นเราค่อยมาเทสอีกรอบหนึ่งนะครับผมเราก็แช่ทิ้งไว้อย่างนี้ได้เลยนะครับผม อ่าหลังจากเราแช่ทิ้งไว้ประมาณสักสามสิบนาทีแล้วนะครับผมคราวนี้เราก็จะมานะครับผม เช็คดูหัวพิมพ์นะครับผมเอาทิชชู่รองไว้นะ เช็ดทำความสะอาดนะครับผม ตรงหน้าสัมผัสมันนะครับผมพวกนี้ก็เช็ดให้แห้งนะ ไม่งั้นเดี๋ยวใส่เข้าไปในเครื่องแล้วเครื่องจะฟ้องว่าไม่เจอตลับหมึกนะครับผม จากนั้นเดี๋ยวผมจะใช้ตัวไล่ ตัวดูดหมึกนะครับผมดูดน้ำหมึกออกมานะ ตัวดูดน้ำหมึกผมมีสอนทำนะครับไป ย้อนดูในคลิปเก่านะ ดูดหมึกนะครับเพื่อที่จะดูดให้เข้าในตลับนี้นะผมจะประกบดูดูสายน้ำหมึกนะครับหมึกจะวิ่งมานะ เห็นไหมครับ หมึกวิ่งมาตามสายนะครับผม ดูดเพื่อให้น้ำหมึกมันเข้ามาในตลับนะครับผม บางทีหมึกในตลับมันไม่มีมันก็ทำให้ให้ตัวหัวพิมพ์นะครับปริ้นไม่ออกนะครับผม ครับดูดเสร็จแล้วก็เช็ดทำความสะอาดนะครับผม ตลับสีเราก็ต้องดูดเหมือนกันนะเพราะหมึกมันไม่เข้าสายเห็นไหมครับผม ขั้นตอนนี้ก็เนี่ยตัวดูดเดี๋ยวผมมีสอนทำนะฮะ ทำจากรองเท้าแตะก็ได้ถ้าหาเองง่ายๆอันนี้ผมใช้ชุดปั๊มของ Canon นะฮะ เนี่ยประกบนะครับประกบเพื่อให้มันไม่มีอากาศนะครับสังเกตน้ำหมึกจะวิ่งมาตามสายนะเวลาผมดูดนะครับผม นะฮะ จากนั้นเราก็มาซับดูนะครับว่าหัวพิมพ์มันออกหรือเปล่านะครับผม แต่ผมดูแล้ว ที่หัวสีน้ำเงินมันอาจจะ มีปัญหาได้นะผมว่านะ เดี๋ยวลองดูดใหม่อีกทีหนึ่งดูนะครับผม คือบางทีหัวตรงนี้ครับ มันมีอะไรไปอุดตันนะครับมันทำให้น้ำหมึกดูดไม่ดีหัวก็มีโอกาสตันได้นะแล้วแค่ถอดออกแล้วก็แค่เสียบลงไปใหม่นะครับผม เดี๋ยวผมจะซับดูอีกรอบหนึ่งนะ หัวสีน้ำเงินเนี่ยเหมือนมีปัญหาครับ เดี๋ยวผมจะดูดอีกรอบหนึ่งดู ส่วนมากหัวที่พังนะครับก็เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้นะฮะหัวมันเลยเสียนะเพราะข้างในมันเป็นฟองน้ำนะครับหมั่นใช้ให้สม่ำเสมอนะครับผมหัวพิมพ์นะ อ่ะเนี่ยถ้าซับมันออกแล้วก็ลอง ใส่เครื่องเข้าไปแล้วก็ลองสั่งปริ้นดูแล้วกันนะครับผม ดูว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะ นี่นะครับเวลาใส่ก็ดูครับว่ามันอยู่แบบไหนแล้วก็ใส่ให้คือเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวผมจะลอง เปิดเครื่องนะครับผม นี่ฮะ แล้วก็ผมจะสั่งล้างหัวพิมพ์นะโดยการกดปุ่มนะครับตรงนี้ให้มันเป็นรูปตัว Y นะครับผม ปุ่มรูปเครื่องมือนะครับผม ให้เป็นรูปตัว Y นะครับเห็นไหม จากนั้นผมจะกดถ่ายเอกสารสีนะครับผม อันนี้เครื่องก็จะทำการล้างหัวพิมพ์นะนะครับผมรอประมาณสักสองนาทีนะฮะผมเดี๋ยวหลังจากเครื่องล้างเสร็จเดี๋ยวเรามาเทสหัวอีกรอบนึงนะครับว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผม ครับหลังจากที่เราล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาเทสหัวพิมพ์ดูก่อนนะครับผมเราก็กดปุ่มรูปเครื่องมือนะครับนี่นะให้เป็นรูปตัว A นะครับผมนี่นะ แล้วก็กดปุ่มถ่ายเอกสารสีดำนะครับ ตรงนี้เราเทสออกมาแล้วนะครับผมก็คือ ตลับ ตลับสีมีปัญหาก็ดำตามจริงดำก็มีปัญหานะครับแต่ตรงนี้เนี่ยดำเนี่ยเรายังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับลูกค้าแจ้งมาว่าเรามันพอใช้ได้นะครับแต่สีเนี่ยเวลาปริ้นออกมาสังเกตไหมครับตรงหัวมันจะแดง นะครับเวลาปริ้นรูปออกมานะครับผมรูปมันจะแดงนะครับสีนี่ต้องเปลี่ยนนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนให้ดูนะครับสอนวิธีเปลี่ยนว่าเวลาเปลี่ยนหัวสีเปลี่ยนยังไงนะครับผม อ่ะครับผมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนหัวพิมพ์ตัวตลับสีนะครับผมตัวนี้นะเพราะว่าหัวพิมพ์สีมันเสียนะครับผมก่อนอื่นเราก็ เวลาถ้าเพื่อนสมาชิกจะซื้อมาเปลี่ยนเองนะครับผมจะซื้อตลับมาเปลี่ยนเองนะ ตามจริงไปให้ร้านค้านะครับให้ร้านค้าเขาเจาะให้เลยก็ได้นะครับเราจะได้ไม่ต้องเจาะเองนะครับผม ถ้าเพื่อนๆจะเจาะเองนะครับผมจะแกะสติกเกอร์ออกก่อนนะครับผม นี่ถ้าจะเจาะเองนะก็แกะสติกเกอร์ออกก่อนนะครับมันจะมองเห็น อ่ารูที่เราจะเจาะนะ นะครับเนี่ยแกะเอาติดที่ตัวเครื่องไว้นะครับผม เผื่อเราลืมนะครับ ว่าตลับมันใช้เบอร์อะไรนะ มันจะมีรูนะครับ เห็นไหมเจาะตามรูเลยนะครับผมใช้สว่านเจาะนะครับผมเนี่ยตามรูสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็สีเหลืองนะครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับผมอ่าไปซื้อหัวทางที่ดีก็ให้ร้านเขาเจาะให้เลยนะครับถ้าถ้าไม่อยากเจาะเองนะครับผม เดี๋ยวผมจะใช้สว่านเจาะนะครับผมนี่นะ เสียงดังหน่อยนะครับผม ค่อยๆเจาะนะครับผมเวลาเจาะนะครับผม เนี่ยมันจะเจาะนะครับก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเห็นไหมพอเราเจาะรูแล้วนะครับผมค่อยๆเจาะเพราะว่าเพราะว่าอะไรเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับผม ตามจริงหัวพิมพ์มันไม่ได้หนามากนะครับผม เดี๋ยวผมจะแกะออกให้ดูนะครับผมหัวพิมพ์มันนะ เห็นไหมครับ มันบางนิดเดียวนะฮะมันบางนะครับมันมันมันไม่ได้หนามากนะครับเห็นปะ เนี่ย เนี่ยมันบางนิดเดียวนะครับผมเราเจาะก็ ค่อยๆเจาะนะครับเจาะเนี่ยก็ให้แค่มันทะลุนะครับผม แค่มันทะลุลงไปก็พอนะครับผม เนี่ยแม่สีจะเป็นลักษณะนี้ครับตอนเราเจาะ นี่ครับผม อ่าส่วนนะครับผมส่วนเพื่อนสมาชิกนะ เวลาเราเจาะหัวพิมพ์ใช่ไหมครับผมจะเปลี่ยนหัวพิมพ์เองนะครับผม เวลาเราจะถอดถอดตัวหัวพิมพ์ออกมานะครับเบื้องต้นนะครับผม เพื่อนๆมาดูแท้งด้านข้างถ้าเป็นแท้งแบบนี้นะ แท้งแบบไหนก็ได้ที่มันมีจุกสองฝั่งสองฝั่งเห็นไหม นะครับผมให้เราปิดจุกปิดจุกเล็กไว้ด้วยนะครับผมเพื่อที่เวลาเราถอด ตัว ข้อต่อออกจากหัวพิมพ์นะครับหมึกจะได้ไม่วิ่งย้อนกลับเข้าแท้งนะครับผม เนี่ยครับเราปิดรูไว้นะครับเราถอดแค่สีนะครับดำไม่ต้องถอดดำไม่ต้องปิดนะครับ เนี่ยเพื่อที่ไม่ให้มีอากาศนะครับผม จากนั้นนะฮะ แล้วจากนั้นเราก็จะทำการ ถอด ถอดหัวพิมพ์ออกมานะครับผม ปิดเครื่องก่อนนะ นะครับผมขยับตลับออกมานะครับผมเพื่อที่จะถอด เปลี่ยนนะครับผม หัวสีนะ การถอดเปลี่ยนนะครับถ้าเพื่อนๆเอามาเปลี่ยนเองนะครับโดยจากการมาเจาะหัวพิมพ์เองนะครับเพื่อนก็ถอดนะฮะ ถอดข้อต่อออกนะ ถอดออกถอดออกแล้วก็ถอดออกนะครับผมเห็นไหมถ้าเราปิดจุกด้านข้างไว้หมึกจะไม่วิ่งย้อนกลับนะครับผม ไอ้ข้อต่อตรงนี้นะครับเราสามารถเอาไปใส่อันใหม่ได้นะถ้าของเพื่อนๆทำเองเราก็แกะจากตัวนี้ครับจุกยางเนี่ยเอามาใส่อันใหม่นะครับผมแต่ตอนนี้อันนี้เป็นของลูกค้านะครับผมผมจะเปลี่ยนจุกให้ใหม่เลยนะครับผม นี่ครับแล้วก็ใส่จุกยางเข้าไปนะครับผม ใส่จุกยางเข้าไปนะฮะ เห็นไหมเนี่ยเราก็ใส่จุกยางเข้าไปนะครับ จากนั้นก็เหมือนเดิมนะครับเราก็เสียบลงไปตามสีเลยนะครับผม สีเหลืองนะฮะ สีน้ำเงินนะครับผม สีแดงอยู่บนนะฮะ จากนั้นเราก็ถอดพลาสติกปิดหัวพิมพ์ออกนี่อย่าลืมนะนะฮะแล้วก็เอาใส่เข้าหัวพิมพ์คืนนะครับใส่ในตัวตลับคืนนะฮะ แล้วก็ทำการจัดสายให้ดีนะแล้วก็ปิดลงนะครับผม จากนั้นนะฮะเราอย่าลืมมาเปิดจุกเล็ก ของแท้งด้วยนะ เมื่อกี้เราปิดไว้อะเราไม่เปิดปิดไม่ออกนะครับผม เปิดจุกเล็กขึ้นนะครับผม ที่เราปิดไว้นะเปิด นี่ครับผม จากนั้นเราก็เปิดเครื่องนะครับผมเพื่อที่จะทำการล้างหัวพิมพ์นะครับเพื่อที่จะไล่น้ำหมึกให้เข้าตลับนะครับผม เดี๋ยวตรงนี้ผมก็จะสั่งผ่านตัวคอมพิวเตอร์เลยนะครับผม ดูน้ำหมึกจะวิ่งเข้าตลับนะครับผม หมึกแท้เวลาเพื่อนๆสมาชิกซื้อมานะครับผมมันจะโชว์ปริมาณน้ำหมึกที่เต็มตลับนะแบบนี้นะครับผมนี่คือหมึกแท้นะครับผม อันนี้ก็รอให้เครื่องมันล้างหัวพิมพ์ก่อนนะครับผม พอเราล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วเราก็เทสหัวพิมพ์ออกมาดูนะครับผม นี่นะครับผมเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับผมในการเปลี่ยนหัวพิมพ์นะครับทำเองได้ไม่ยากเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆสมาชิกนะครับผมมีปัญหาในการใช้งานหรือไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถสอบถามใต้คลิปวิดีโอได้นะครับผม ก็ ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมเพราะว่า การทำคลิปนะครับถ้ามีคนสนใจในสิ่งที่ผมทำก็แสดงว่าสิ่งที่ผมแนะนำไปมีคนนำไปใช้และก่อประโยชน์นะครับผมสามารถเอาไปปฏิบัติได้จริงนะครับผม ถ้าพี่พี่พี่เพื่อนๆมีปัญหาตรงไหนก็เม้มสอบถามไว้แล้วกันนะครับผมจะไปตอบทุกคอมเมนต์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ